มาทำเมนูข้าวกันนะครับ โดยตัวข้าวของเราเนี่ยเราจะใช้ข้าวสวยญี่ปุ่นนะครับ มาคลุกเคล้ากับเนยกระเทียม แล้วก็เสิร์ฟกับเนื้อย่างที่ปรุงรสอย่างง่ายๆด้วยโชยุแล้วก็น้ำผึ้งครับ ในการหุงข้าวญี่ปุ่นนะครับ ง่ายที่สุดเลยเราใช้หม้อหุงข้าว เวลาที่เราใช้หม้อหุงข้าวนะครับ ให้เชื่อถ้วยตวงข้าวของเขา ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว หนึ่ง ถ้วยตวงข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยครับ ปริมาตรของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าทำถ้วยตวงหายเด็ดขาด ถ้าเราไปใช้ถ้วยตวงแป้งที่เป็นถ้วยตวงของแห้งนะครับ ปริมาตรจะเยอะกว่ามากทีเดียวนะครับ นี่ครับน้ำจะออกมาค่อนข้างขุ่นทีเดียวนะครับ ซาวข้าวต่อจนน้ำใสได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ถ่ายข้าวนะครับลงในหม้อ ในหม้อหุงข้าวเขาจะมีขีดไว้ใช่ไหมครับ และใส่น้ำที่กำหนดไว้ที่ขีดของหม้อนะครับ ที่เหลือก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วครับ เป็นหน้าที่ของหม้อหุงข้าวครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของเนยกระเทียมที่เราจะเอาไว้ใช้คลุกกับข้าวตอนที่หุงเสร็จใหม่ๆกันครับหม้อเล็กๆนะครับ ตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เจียวกระเทียมนะครับ ให้สีสวย ทันทีที่เขาสีสวยแล้วนะครับ เราจะยกออกจากความร้อน หลังจากที่ยกออกจากความร้อนแล้วนะครับ เราจะลดความร้อนของเขาโดยการใส่เนยลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือครับ คนนะครับ เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วดี กระเทียมเจียวของเราสีมาแล้วนะครับ ยกออกจากความร้อนครับ ปิดไฟเลยครับ ถ้าเกิดเรากลัวว่ากระเทียมของเราจะไหม้นะครับ ให้กรองครับ เพราะฉะนั้นส่วนของกระเทียมเจียวเนี่ยก็จะอยู่ด้านบน ส่วนตรงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันเนยที่ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง แล้วก็หอมด้วยกลิ่นของกระเทียมเจียวนะครับ ส่วนของเนยกระเทียมนะครับ เราจะพักไว้ก่อนเพราะว่าข้าวของเรายังไม่สุกดี แต่ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของเนื้อย่างกันได้เลยครับ โชยุนะครับ น้ำผึ้งนะครับ เราผสมโชยุนะครับ ละลายโชยุกับน้ำผึ้งนะฮะ ให้น้ำผึ้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อนะครับ เราก็สามารถปรับเป็นหมูไก่แล้วก็ย่างให้สุกได้ กระทะนะครับ อุ่นให้ร้อนเลยครับผม ตัวสเต็กของเรานะครับ นำลงชุบนะครับในส่วนประกอบโชยุครับผม ไม่ถึงกับขนาดต้องหมักนะครับ เราแค่แช่ลงไปเฉยๆนะครับ ด้านละประมาณสักครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีก็พอแล้วครับ ด้านครับผม กระทะของเราร้อนดีแล้วนะครับ นำเนื้อนะครับลงย่างครับ เราจะย่างให้สีด้านนอกสวยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจังหวะที่เราย่างต่อเนี่ยเราจะลดไฟนะครับ เพราะว่าในตัวโชยุมีน้ำผึ้งอยู่ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวสีของเขาจะเข้มเกินไป ในการย่างเนื้อนะครับ เราย่างตามความสุกที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อเราได้ความสุกแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะใส่ซอสลงไปเพื่อให้เขาข้นขึ้นและเคลือบตัวเนื้อนะครับ เร่งไฟได้เลยครับ เราใช้เวลาย่างเนื้อชิ้นนี้นะครับโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะครับราดซอสลงไปด้วยได้นะครับเราจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะหั่นครับซึ่งในระหว่างนี้ข้าวของเราเรียบร้อยแล้วครับนำข้าวออกมานะฮะเราคนนิดหนึ่งนะครับให้เขาระบายความร้อนขึ้นมานะครับหลังจากที่ระบายความร้อนขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนยน้ำมันที่เราพักไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับถ้าใครพักไว้นานเกินไปแล้วมันเซ็ตตัวนะครับแนะนำครับเอาไปอังบนไฟนิดหนึ่งให้ส่วนประกอบของเนยละลายนะครับคลุกเคล้ากับข้าวครับผมในการเสิร์ฟวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีหม้อเหมือนที่เขาเสิร์ฟบีบิมบับนะครับของเกาหลีครับเราเอาไปตั้งไฟให้ร้อนๆก่อนเลยก็ได้นะครับเวลาที่เราใส่ข้าวลงไปครับตัวผิวของเขาจะกรอบๆนะครับบริเวณริมๆแต่ถ้าเกิดใครไม่มีวันนี้พลใช้เป็นกระทะตอนนี้ก็เอามาตั้งไฟอุ่นให้พอร้อนนะครับเวลาที่เราเสิร์ฟในกระทะร้อนๆแบบนี้เราต้องระวังนะครับเพราะว่าด้ามจับก็จะร้อนไปด้วยครับสิ่งแรกที่เราจะลงนะครับข้าวกับเนยก่อนครับลองฟังเสียงนะครับ นะครับเนื้อด้านในก็ยังแดงอยู่นิดๆนะครับ ตัวซอสที่ไหลออกมาจากเนื้อนะครับเราราดลงไปได้นะครับกระเทียมนะครับ ต้นหอมครับ จะว่าไปแล้วก็เป็นเมนูที่ปรุงไม่นานนะครับพอข้าวของเราสุกดีนะครับแค่คลุกๆนะครับหั่นเนื้อก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับลองทำกันดูนะครับและนี่ก็คือข้าวคลุกเนยกระเทียมหน้าเนื้อย่างโชยุน้ำผึ้งชื่อยาวนิดนึงอร่อยแน่นอนครับ